สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่จ่ายใช่มั้ยสาวหอบลูกไปงานแต่งผัวเก่าทวงค่าเลี้ยงดูบุตรหลังค้างมาปีกว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองเปิงบูมณฑลอันฮุยของจีนได้กลายเป็นที่พูดถึงบนอินเทอร์เน็ตหลังเธอบุกไปงานแต่งของอดีตสามีเพื่อไปทวงเงินค่าเลี้ยงดูบุตรที่เธอกับลูกควรจะได้ตามรายงานนางสาวจางหย่าขาดกับอดีตสามีเนื่องจากถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งตามคำตัดสินของศาลเธอชนะสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรส่วนอดีตสามีต้องรับผิดชอบค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหกร้อยหยวนหรือประมาณ สามพัน บาทแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาอดีตสามีไม่เคยมาเยี่ยมหรือถามถึงลูกสาวเลยสักครั้งเขาได้ค้างค่าเลี้ยงดูบุตรเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งเธอพยายามติดต่ออดีตสามีหลายครั้งแต่ไม่ได้รับการตอบสนองใดๆเธอจึงไม่มีทางอื่นนอกจากพาลูกน้อยไปงานแต่งของอดีตสามีเพื่อกดดันฉันหย่ากับเขามาสามปีแล้วถ้าฉันขอค่าเลี้ยงดูลูกจากเขาเขาจะไม่จ่ายให้และเขาจะไม่รับโทรศัพท์ตามปกติจากวิดีโองานแต่งถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หลังจากคู่บ่าวสาวลงจากรถดอกไม้นางสาวจางก็จูงมือลูกตัวน้อยมาหยุดที่ทั้งคู่ทันทีที่เห็นเจ้าบ่าวนางสาวจางได้ตะโกนขอเงินค่าเลี้ยงดูบุตรทำให้ผู้คนต่างพากันตกตะลึงซึ่งอย่างไรก็ตามคู่บ่าวสาวไม่มีท่าทีสนใจแซงทำกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางสาวจางจึงไม่ยอมแพ้ยังคงติดตามเจ้าบ่าวเพื่อขอเงินต่อไปแต่ก็ไม่เป็นผลต่อมาทางครอบครัวของสามีได้ชี้แจงว่าทั้งหมดเป็นเพราะนางสาวจางที่กีดกันไม่ให้ฝ่ายชายไปเยี่ยมลูกและขอยืนยันว่าพวกเขาได้จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูบุตรทั้งหมดแล้วสำหรับเรื่องนี้นางสาวจางได้ตอบโต้ว่าอดีตสามีจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรในปีแรกของการหย่าร้างเท่านั้นและเธอยังเผยว่าหนึ่งวันก่อนที่อดีตสามีจะแต่งงานแม่สื่อของพวกเขาได้ให้เงินเธอ สองพัน หยวนหรือราวๆ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเพื่อป้องกันไม่ให้เธอมาสร้างปัญหาในงานแต่งทั้งนี้นางสาวจางไม่ยอมรับเงินพร้อมกับกล่าวว่าเธอสามารถเลี้ยงลูกได้เองแต่เธอรับไม่ได้กับทัศนคติของอดีตสามีและต้องการให้เขารับผิดชอบลูกร่วมกันขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ